หุยพี่เอก
ไงพี่ฝน
ครูเขากำลังจะประกาศอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อะ
อืม เขาจะประกาศอะไรกันนะ
ไม่รู้สิฟังเขาดีกว่า
สอบเสร็จกันหมดแล้วนะทุกคน วันนี้ปิดเทอมแล้ว ครูมีเรื่องจะประกาศให้นักเรียนทุกคนรู้สองเรื่องนะจ๊ะ
โอ้ยประกาศเรื่องอะไรเหรอคะคุณครู
เรื่องแรกละก็ ในวันพรุ่งนี้โรงเรียนเราจัดไปทัศนศึกษาเข้าค่ายพักแรม
ว้าวเข้าค่ายพักแรมดีจังเลย
พี่ฝน เข้าค่ายพักแรมด้วยเหรอ
เฮ้ยดีมากเลยอ่ะพี่เอก
เราไม่ได้เข้าค่ายพักแรมกันมาตั้งนานแล้วนะ
ใช่แล้วใช่แล้วสุดยอดไปเลยนะไม่รู้ว่าครูเขาจะพาไปที่ไหนด้วยดิตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
มีปลาทูด้วยเปล่าครับคุณครู
เออมีปลาทูด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะปุ๊กปิ๊กแหมนายนี่เรื่องกินมาก่อนเลยนะ
โอ้โห ถามเพื่อความอยู่รอดนะพี่ฝน
<laughs> โบ โบไปด้วยหรือเปล่าวะ
บู
โบก็ไป คนอื่นไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เอา เอาล่ะเด็กๆ
อุ๊ย
ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นแล้วก็ครูมีเรื่องจะประกาศเรื่องที่สองอีกด้วยนะจ๊ะ
เรื่องอะไรเหรอคะพวกเรากำลังดีใจเรื่องที่เราจะได้ไปเข้าค่ายพักแรมบุ๊กปิ๊กฉันจะได้ไปเข้าค่ายพักแรมนายไปกับฉันนะ
ก็ต้องไปอยู่แล้วอ่ะ อยู่บ้านคนเดียวไม่มีอะไรกินนะนุช
เฮ้ยไปทั้งห้องแน่นอนเลยอ่ะอุ๊ยตื่นเต้นน่ะ
อ้าว เงียบก่อนเด็กๆ เงียบเงียบเงียบ อ้าว เรื่องประกาศต่อไปเรื่องที่สองก็คือ ครูจะประกาศว่าใครได้ขึ้นห้องปหนึ่งบ้างนะ
ขึ้นห้องปหนึ่งเหรอคะอุ้ยอะไรเอาแล้วเอาแล้ว
ใช่ สรุปแล้วทุกคนสอบผ่านหมดเลย
โอ๊ยใจยอ
อ่า เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้อยู่ปหนึ่งทุกคนนะคะ
เฮ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลยทำข้อสอบไม่ค่อยได้ด้วยอ่ะพี่เอก
เอ้ย ขนาดให้ลอกไปตั้งเจ็ดข้อ
<laughs> ทุกคนผ่านขึ้นชั้นปหนึ่งกันหมดแล้วอ่ะ
อ
มามิจังก็ขึ้นหัวหน้าห้องรัตนาก็ขึ้นเฮ้ยดีใจจังเลย
ืม ดีใจด้วยนะนุช อย่าลืมปลาถูที่สัญญาไว้
เอาล่ะพวกเราต้องรีบกลับบ้านไปเตรียมของกันแล้วล่ะ
บู
เมื่อไหร่รถโรงเรียนจะมาสักทีอ่ะพี่เอก
ก็เขาบอกว่าเร็วๆนี้แหละ แต่ว่าเอาของไปแค่นี้จะพอเหรอพี่ฝน
อืมก็พอแล้วนะเอ๊ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
บู
เฮ้ยเสียงเหมือนรถเลยอะ
เราได้ยินเสียงรถเลี้ยวมาจอดแล้วนะ
นี่ไงโอ้โหพี่เอก
รถรูปดาวด้วยล่ะพี่ฝน
โอ้โหรถรูปดาวกรีนสตาร์เหรอ
บลู
อุ้ยรถคันใหญ่มากเลยอะ
โห นั่งกันสบายๆเลยสิอย่างเงี้ย
ว้าวเฮ้ยพี่เอกเพื่อนเราเต็มชั้นเลยอะเต็มอะไรนะเต็มรถเลยอะ
อืม เต็มรถเลยแสดงว่าเราทุกคนน่ะมากันหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้วปุ๊กปิ๊กโบ
โอ้ อ้อยหิ้วดีๆเราจะหล่น
<laughs> ว้าวดูสิที่นั่งเหลือพี่เอก
เออเดี๋ยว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 ติดประตูนิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนขอนั่งตรงไหนดีนะหุ้ยมีอาหารให้เรากินด้วยอะ
โหกลัวหิวนี่มีอาหารกลางวันให้ด้วยอ่ะพี่ฝน
อย่างหรูเลยอะนั่งไหนดีอะปุ๊กปิ๊ก
นั่งไหนก็ได้
เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนดีกว่านั่งนี่ก็แล้วกัน
บู โบบอกว่าอยากนั่งติดหน้าต่างอ่ะ
<laughs> พี่เอก
ฮะ
ปุ๊กปิ๊กไปนั่งข้างหน้าแล้ววะ
อ้าวปุ๊กปิ๊กจะขับรถเหรอ
ไม่ได้ปุ๊กปิ๊กมานี่แล้ว
เราไม่ได้จะขับตรงนี้มันมองเห็นชัดดีอ่ะ
ออกมาออกมาว่าแต่คนขับรถไปไหนคะคุณครู
อืมกำลังมาจะรอสักครู่นะ
มานี่ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวคนขับรถมาแล้วเขาจะออกรถแล้วนะเอายังอีก
<laughs>
บอกให้มานี่
ก็ขอนั่งหน่อยก็ไม่ได้ยังไม่มานี่นะ
ไม่ได้ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวเราจะต้องรีบออกแล้วพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนเอาปุ๊กปิ๊กไว้นั่งตรงนี้ดีกว่า
เหรอ
อ่าอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะปุ๊กปิ๊ก
โหเซ็งเลย
<laughs> ไปนั่งกับโบ้แล้วอ่ะ
อืมปล่อยนั่งกับโบ้ไว้แหละแต่คงไม่ทะเลาะกันหรอกมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยรถออกแล้วรถออกแล้ว
เออรถออกแล้วก็ค่อยดีหน่อย
ว้าวนี่เรามาถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วนะจ๊ะอันนี้เป็นปราสาทที่เราจะมาเที่ยวกันในวันนี้นะเป็นปราสาทชื่อว่าปราสาทซากุระ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะจ๊ะเด็กๆวันนี้คุณครูห้องกุหลาบก็มานะเมื่อกี้คุณครูเข้าห้องน้ำอยู่นะจ๊ะเอาล่ะ
ไปเร็วพี่ฝนไปเร็วพี่ฝน
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ย อย่ารีบวิ่งสิเด็กๆรอคุณครูก่อน
เฮ้ยคุณครูเพื่อนๆพี่เอกดูนี่ดิ อุ้ยมีม้าตัวสีขาวด้วยอะ
อืมม้าตัวนี้ ดูท่าทางจะเป็นม้าที่ไม่ธรรมดานะพี่ฝนนะ
เออใช่คล้ายๆกับเหมือนเคยเจอมาก่อนนะแต่แบบว่าจำไม่ได้อะ
อืมนั่นน่ะสิสงสัยต้องย้อนกลับไปดูแล้วแหละ
บอปุ๊กปิ๊กตามมาเร็วเดี๋ยวจ้าเด็กๆ
เฮ้ยนุช เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยมาหิ้วเราอีกแล้ว
คุณครูขาเนี่ยอะไรเหรอคะ
อันนี้คือสวนหินจ้ะเขาจัดสไตล์ญี่ปุ่นโบราณสวยใช่ไหมล่ะระวังอย่าไปเหยียบของเขาพัง
เอาละจ้ะเด็กๆข้างหน้าจะเป็นค่ายพักแรมของพวกเรานะจ๊ะคืนนี้เราจะค้างกันที่นี่จ้า
อืม
อุ้ยพี่เอกน่าสนุกจังเลยอะ
เอ้ยดูดิพี่ฝนสวยมากเลยมีเต็นท์แล้วก็จัดไฟไว้เรียบร้อยด้วยอ่ะ
เฮ้ยดูเหมือนว่าเขาจะมีอาหารไว้ให้เรากินด้วยนะได้กลิ่นอะไรหอมๆอ่ะ
อืม อ๋อคุณครูให้จัดเตรียมอาหารสำหรับนักเรียนสิบคนไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ว้าวดีจังเลยแสดงว่าคืนนี้เราจะต้องนอนดูดาวอย่างมีความสุขแน่นอนเลยอะ
<laughs> วางเราก่อนเราหิว
หิวอะไรปุ๊กปิ๊ก
นี่ไงย่างอยู่นี่ไง
เออ ว้าวปลาย่างตัวใหญ่มากเลย
นี่พี่ฝนเป็นไงสนุกเปล่า
พี่เอกเล่นกีตาร์เป็นตอนไหนเนี่ย
โอ้โหพี่เอกเล่นทุกวัน
เพลงอะไรอะเพลงอะไร
สาม สามเวลาหลังอาหาร
<laughs> นี่เพลงอะไรอะ
ฮะ
เพลงอะไร
ไม่รู้เหมือนกันดีดไปเรื่อยๆ
<laughs> โอ้โห ดูดิเพื่อนแต่ละคนจับจองที่นอนกันแล้วอ่ะบอปุ๊กปิ๊กสนุกเปล่า
สนุกอ่ะเมื่อไหร่จะเอาปิ้งย่างมาลงสักที
เอายังไม่ได้กินอีกเหรอ
เนี่ยจุดเตารอนานแล้ว
เออตามสบายก็แล้วกันนะปุ๊กปิ๊ก เออ เอาง่วงแล้วเหรอจ๊ะง่วงแล้วล่ะค่ะคุณครูงั้นก็ไปนอนก่อนก็ได้นะ
อืม กำลังมันเลยนอนแล้วเหรอพี่ฝน
ไม่ไหวแล้วอ่ะเมื่อคืนนอนน้อยอ่ะ
นั่นไงนอนดึกก็อย่างนี้แหละ
งั้นเอาเป็นว่าพี่เอกก็เล่นกีตาร์ไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวพี่ฝนขอเข้าไปนอนก่อนนะ
เฮ้ยเอานอนเลยนอนเลย
อืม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 ไม่รู้ว่าที่นอนจะนิ่มสบายเหมือนกับที่บ้านหรือเปล่านะ
อืมเออนอนเผื่อด้วยนะ
อ่าได้ได้ได้เอานายตามมาทำไม ไม่ต้องตามมา
เพราะเราอยากลงมานอนด้วยเหมือนกันเราก็ง่วง
ไม่ได้นี่มันที่นอนของผู้หญิงนอนตรงนั้นไปแหละนายอ่ะฉันขอนอนก่อนก็แล้วกัน เอาปุ๊กปิ๊กมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันนอนแล้วนะ
นุชอยากกลเราก็นอนไม่ได้
นอนไปเถอะนะปุ๊กปิ๊กอย่าเรื่องเยอะ
เฮ้ยอ้าวโธ่ปล่อยให้ดีดอยู่ได้คนเดียวอืมหลับกันหมดเลยทำไมหลับขนาดนี้นี่หลับตรงนี้เลยเหรอเนี่ยหลับตรงกองไฟ ทุกคน เป็นอะไรกันหมดน่ะคุณครูครับโอ้โหครูก็นอนตรงนี้เลยเหรอ พี่ฝนโอ้โหรายนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงนี่เอานี่ไม่ได้กินกันเหรอเนี่ยนี่หลับกันคาเก้าอี้เลยเหรอทุกคน คุณครูครับ เพื่อนๆ โบ ปุ๊กปิ๊ก โบ โบเอาโบ โบอยู่ไหนเนี่ยโบ โบ อยู่ไหนโบ โบ โบ เอาได้ยินแต่เสียงโบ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 แล้วหายไปไหนแล้วอ่ะออกมาสิโบ ถ้าอยู่ก็ออกมาโบ อ้าวนี่ไงโบโบ เอา นายทำท่าอะไรของนายเนี่ยแล้วทำไมทุกคนหลับกันหมดอ่ะ โบ โบ เฮ้ยจะรู้เรื่องกันไหมเนี่ยโบ รีบปลุกพี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กก่อนดีกว่า คนอื่นทำไมเขย่าแล้วไม่ตื่นเลยนะ นี่ไปช่วยกันปลุกพี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กกับพี่เอกหน่อยเร็วโบโบ พี่ฝน พี่ฝน พี่ฝนตื่นสักทีดิ
มีอะไรพี่เอก
โอ้โหเรียกไม่ตื่นเดี๋ยวพัดฟาดด้วยหมอน
อือมีอะไรกำลังนอนสบายสบาย
<laughs> อยู่ดีๆทุกคนก็หลับกันไปหมดเลยอะดิ
เอาก็เขาเหนื่อยกันก็ต้องหลับอะดิ
หลับตอนพี่เอกกำลังดีดๆอยู่เนี่ยนะ
เอาเออใช่เอาหลับกันหมดเลยอะ
อะไรอะนุชเพิ่งจะนอนไปได้แค่แป๊บเดียวเอง
เอาแล้วทำไมเขาหลับกันแบบนี้อะ
ไม่รู้หลับคาเก้าอี้มั่งหลับไปบนเตียงบนฟูกมั่งแล้วแต่อะพี่เอกก็ไม่รู้อยู่ดีเขาก็หลับปุ๊บลงไปเลย
เฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าคุณครูขาคุณครู
ฮะ
เฮ้ย
เสียงใครอะ
พี่เอก แย่แล้ว
เสียงอะไรพี่ฝน
เมื่อกี้พี่ฝนนับจำนวนแล้วอ่ะพี่รัตนาหัวหน้าห้องกับมามิจังหายไป
เอาพี่เอกลืมไปเลยนะเนี่ย
เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า
บู
เมื่อกี้ได้ยินเสียงกรี๊ดหรือเปล่า
ได้ยินแต่ไม่รู้ว่าเสียงใครอะดิ
เอาแล้วไงแสดงว่ามันจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่นอนเลยอะ
อืมแต่เสียงมาจากในปราสาทนะพี่ฝน
แล้วยังไงต่อดีอะ
แต่เขาว่าในปราสาทเนี่ยมันมีเรื่องน่ากลัวมากๆเลยนะแล้วมันก็ลึกลับซับซ้อนด้วยรอได้นุชรอได้นุชโอ้โหวิ่งมาไม่รอกันมั่งเลย
มันมีเรื่องอะไรอะพี่เอก
<laughs> อืมพี่เอกก็ไม่รู้ปุ๊กปิ๊กเพิ่งมาเหรอเนี่ยเออใช่แล้วเราเพิ่งมาถึงเองขาเราสั้น
เอาอย่างนี้นะปุ๊กปิ๊กฉันว่าโบกับนายอ่ะควรจะอยู่ที่นี่เผื่อใครตื่นขึ้นมาแล้วสงสัยอะไรจะได้บอกได้นะเดี๋ยวฉันกับพี่เอกจะเข้าไปดูในปราสาทสักหน่อยนึง
โอเคได้เลย
พี่เอก
ว่าไงอะ
มัน มันมีเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องเล่าเยอะแยะข้างในอะทั้งเรื่องดีกับเรื่องไม่ดีด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่พี่เอกได้ยินมาแต่เรื่องไม่ดีนะ
เรื่องไม่ดีงั้นเหรอ
ใช่มีคนเคยเห็นแบบคนลอยผ่านไปผ่านมาเป็นเงาดำๆอ่ะ
ผีหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่มีใครเจอกับตัวจริงจังนะ
เดี๋ยวนะ พี่ฝนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ได้ยินมาจากข้างบนเนี้ย
เสียงอะไรพี่ฝน
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
พี่เอกนั่นตัวอะไร
ฮะ นั่นไงอะไรไม่รู้เงาดำๆ
ผีหรือเปล่า
เอ๊ะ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 
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกได้ยินเสียงมามินะ
เสียงมามิเหรอ
ไปวิ่งตัดไปเลยพี่ฝน
มามิจังพี่รัตนา
มามิ
ช่วยด้วย
ฮะนั่นไง
เห็นแล้วเฮ้ยมันตัวอะไรอะ
ตัวอะไรไม่รู้จับสองคนนั่นไปเป็นตัวประกัน
เอาไงดีอะ
เราจะเข้าไปช่วยดีไหมพี่ฝน
เฮ้ยพี่เอก
ว่าไง
ผีไอ
อืมสงสัยจะหัวเราะหนักเจ็บคอ
เอาไงดีอะทีเนี้ย
เดี๋ยวลงไปซื้อยาแก้ไอให้ก่อนนะ
โอเค <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดเล่นมามิจังพี่รัตนามานี่เร็วเราจะต้องออกไปจากที่นี่แล้ว
ไปตามพวกเรามา
ฉันกลัวมากเลยนี่พวกเธอมาช่วยพวกเรางั้นเหรอ
ก็ใช่นะดิรีบมาเร็วระวังตัวนี้ด้วยนะ
โอ้ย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 ต้องต้องหลบ โอ้ยน่ากลัวจังเลย
<laughs>
เฮ้ยเร็วเข้าพวกเราจะต้องออกไปจากที่นี่พี่เอกพี่ฝนคิดว่าเราเรามาผิดทางแล้วอะ
อืม จริงเหรอ นี่เราลงเยอะเกินไปพี่ฝนเราต้องย้อนกลับขึ้นไปใหม่
เร็ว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 นี่ไงทางออก
นี่ประตูอยู่ทางนี้มาเร็ว
พี่รัตนาช่วยฉันด้วยฉันฉันหลงทาง
โอ้โหแค่บันไดยังหลงทางอีกรีบมาเร็วๆทุกคน
มาเร็วเร็วเร็วออกมาออกมาจากตรงนี้ก่อน
โอ้โห พี่เอกว่าข้างในเนี่ย แปลกๆอยู่นะ
บอปุ๊กปิ๊ก
บู
บอ ปุ๊กปิ๊ก
อยู่นี่ไงวิ่งไปไหนอ่ะ
ไหนไหน ฉันเจอแล้วเจอมามิจังกับพี่รัตนาแล้ว
เออเจอก็ดีแล้วนี่นา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีคนตื่นมายังอะ
ไม่มีอ่ะหลับกันสบาย
จริงเหรอ
ใช่หลับยาวจัดเลยอ่ะ
แล้วสองคนนี้เข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็หลับไปอะ
ฮะเหมือนพี่ม้าจะพูดอะไรอ่ะนะ เฮ้ยเราปุกปิกก็ไม่ถนัดภาษาม้าซะด้วยดิ
พูดอะไรเหรอปุ๊กปิ๊ก
ปุกปิกก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะช่วงนี้ฟังภาษาม้าไม่ค่อยรู้เรื่องซะด้วย
เฮ้ยแย่จังเลยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกช่วยมาได้แล้วก็ดีเหมือนกัน
<laughs> เจ้าพวกนี้เนี่ยนะ มันก็แปลกดีเหมือนกันนะชอบมาช่วยเหลือคนอื่นเอาไว้มาแกล้งกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะเจ๊
เออก็ดีเหมือนกันน้องลาวาสองคนนี้ดูท่าทางใช้ได้เหมือนกันนะ <laughs> เอาไว้มาแกล้งกันใหม่
ใช่เอาไว้เล่นสนุกสนุกคราวหน้า <laughs> นั่นไงต้องไปซื้อยาแก้ไออีกแล้ว